โรงเรียนวัดรังงาม การปฏิบัติงานตามจุดเน้น ห้า วิถีสู่คุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ด้านที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ปลอดภัย มาตรการชัด ปฏิบัติเข้ม หนึ่ง ความปลอดภัยเกี่ยวกับการเดินทางมารับงานของนักเรียน ผู้ปกครองทุกท่านที่เดินทางมารับงานของนักเรียนจะต้องเว้นระยะห่างและวัดอุณหภูมิก่อนเข้าภายในบริเวณโรงเรียนทุกครั้ง ผู้ปกครองทุกท่านจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ก่อนเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียนทุกครั้ง ขณะรับใบงานของนักเรียน ผู้ปกครองและคุณครูจะต้องเว้นระยะห่างทุกครั้ง โรงเรียนวัดรังงามได้จัดทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ หก มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สอง ความปลอดภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุในโรงเรียน สภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนยังอยู่ในสภาพดี และโรงเรียนได้ทำป้ายประกาศแสดงสัญลักษณ์จุดเสี่ยงและจุดอันตรายทุกจุด เครื่องเล่นต่างๆภายในบริเวณโรงเรียนยังอยู่ในสภาพดี สาม ความปลอดภัยจากเชื้อเพลิง โรงเรียนได้ติดป้ายประกาศเตือนภัยและจัดทำบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อเพลิง โรงเรียนวัดรังงามมีถังดับเพลิงอยู่ในโรงเรียนทั้งหมด สาม ถัง และโรงเรียนยังได้ตรวจสอบสภาพถังก๊าซหุงต้มและอุปกรณ์ป้องกันเชื้อเพลิงอยู่เสมอ สี่ ความปลอดภัยเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิทางด้านร่างกายและจิตใจ โรงเรียนได้จัดทำวารสารเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศในเด็ก และเรื่องไซเบอร์บูลลี่อิงในเด็ก ให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ศึกษา